โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเว็บ ambthai นะครับทุกคน เรามาที่ทุนปัญหานะทุกคน กับ bet ที่ สามสิบ นะครับ หมุน auto ไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับ โอ้โห ยังไม่มาทุกคนทุนปัญหา โอ้โห ยังไงครับผม สามร้อยแล้วทุกคน สองร้อยแล้ว โอ้โห free spin มาทุกคน โอ้โห รอดเฉย เกือบหมดตูด สัญลักษณ์พิเศษทุกคน ได้แมวมาทุกคน แมวทองนะครับผม โอ้โห ยาวๆไปครับผม จังหวะนี้ free spin มาอีกแล้วครับผม free spin มาอีกแล้ว โอ้โห มาที่สิบรอบครับผมยาวๆครับจังหวะนี้ โอ้โห แมวมาครับผม แมวมาอีกแล้วผมพันแล้วครับผมตอนนี้ โอ้โห แมวอีกแล้ว เป็นไปได้ทุกคน ตอนแรกจะหมดแล้วนะเหลือสามร้อยเกือบสองร้อยกว่านะทุกคน free spin เข้าเฉยนะครับผม มาทุกคน มาที่พันห้าแล้ว ยาวๆครับผม พันเจ็ดแล้วทุกคน โอ้โห ได้นะคน โอเคทุกคน เราขอพอเพียงเท่านี้นะทุกคน เราได้กำไรห้าร้อยกว่านะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม โอ้โห เกือบหมดเข้า free spin เฉย